สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่ากมลอัดเพื่อไทย ทำลายธรรมเนียมปฏิบัติของระบอบประชาธิปไตย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายกมล กมลตระกูลซึ่งเป็นกรรมการนโยบายสภาองค์กรผู้บริโภคได้โพสต์ Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาบอกว่า ไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยกล้าขอตำแหน่งประธานสภา ประธานสภาเป็นของพรรคเสียงข้างมากนะครับ ในระบอบประชาธิปไตยที่ยอมรับกันทั่วโลกเนี่ย ล้วนแต่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติว่าพรรคที่ได้รับการเลือกตั้งด้วยเสียงข้างมากจะได้ตำแหน่งประธานสภาโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องมีการเจรจาต่อรองหรอกครับอย่างเช่นพรรคเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันของสหรัฐอย่างนี้เป็นต้น ในขณะที่พรรคเดโมแครตได้เสียงข้างมากเพียง1คะแนนเสียงในสภาล่าง ก่อนหน้านี้นางเพโลซี่ก็ได้เป็นประธานสภาล่าง แต่ในสภาซีเนตเนี่ยพรรคริพับลิกันได้รับการเลือกตั้งมากกว่า 5-6 คะแนนก็ได้เป็นประธานวุฒิสภาไป พรรคเพื่อไทยได้ทำลายธรรมเนียมปฏิบัติของระบอบประชาธิปไตยไปแล้วนะครับ พรรคเพื่อไทยน่าจะยอมรับตำแหน่งรองประธานสภาก็น่าจะเพียงพอแล้วนี่ครับ ไม่เล่นการเมืองแบบชกใต้เข็มขัดแบบนี้ซึ่งไม่สง่างามเลยนะครับ แล้วก็ไม่เป็นการสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยให้เข้มแข็งอีกต่างหาก เมื่อทำเช่นนี้แล้วเนี่ยนะครับคำมั่นสัญญาอื่นๆที่ได้หาเสียงเอาไว้ จะเชื่อถือได้อีกหรอครับ